วันนี้นะคะก็จะกำลังรีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นแหลกเก็บแก้วนะคะ ความสูงของมันก็คือสาม สี่ สี่ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวรวมตัวฐานนะคะ เห็นไหมคะ แหลกตัวนี้ก็จะใส่แก้วของ Lexington นะคะไซส์นี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ช่องนะคะ แล้วก็ต่อเห็นไหมคะ มันจะได้พอดีเลย แล้วก็ ตัวแหลกจะมีความหนาแล้วก็ความทนนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานที่ส่งให้โรงแรมนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่นี่มีปัญหามากตรงที่ว่า เวลาเขาเก็บแก้วเฉยๆอะค่ะ เก็บลงในกล่องอะในอนาคตอะค่ะ แก้วมันก็จะเปื่อยจะยุ่ยตามกล่องนะคะ แล้วก็ พอเขาเอามาแขวนเก็บอะลมมันก็แรงมากทำให้แก้วเขาแตกหมดอะนะคะ ดังนั้นการปลอดภัยที่สุดก็คือเก็บแหลก เข้ามาแหลกแบบนี้นะคะ ที่เข้าเข้ากับเครื่องล้างจานได้ต่อให้เราไม่ใช้เครื่องล้างจานนะคะ เราก็ใช้แหลกแบบนี้ค่ะในการเก็บนะคะ เก็บแก้วนะคะ ก็สามารถจะสอบถามได้โดยที่ว่าถ้าเป็นแก้วของโอเชียนนะคะ ลูกค้าสามารถจะให้เบอร์ของกล่องแก้วมาได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ เวทแหลกให้นะคะ ก็อันนี้ก็ขอบคุณก็ขโมยของมาก่อนที่เขาจะส่งงานลูกค้าโรงแรมนะคะ มีปัญหาอะไรก็สามารถจะสอบถามได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ